กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกลับผมกับ Black Desert Mobile นะฮะวันนี้ครับ ตัวเกมอัปเดต patch นะครับ และอัปเดตระบบใหม่เข้ามาให้เราเล่นครับ ซึ่งวันนี้อัป patch น้อยมากนะฮะ เพราะว่าเขาอัปตัวเกมตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับ patch นั้นนะฮะ กด สาม ขีดเข้าไปนะครับ นั่นคือระบบใหม่นะครับ บางคนจะเรียกว่าระบบดวงดาวนะฮะ บางคนเรียกว่าสำรวจดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเกมอื่นเขาก็มีฮะนะฮะสำรวจดวงดาวดาวนู้นดาวนี้เลยเต็มไปหมดนะฮะเกมนี้ก็มาเหมือนกันนะฮะสำหรับระบบดวงดาวนะครับ คราวนี้การที่เข้าสำรวจดวงดาวนั้นทำได้ยังไงนะฮะอย่างแรกนะครับ กดไปที่ e ขนนกนี่ก่อนนะฮะกดไปที่ขนนกครับ จากนั้นมาที่ Great Desert นะฮะมันจะมีระบบนี้โผล่ขึ้นมาครับ เราต้องทำการเคลียร์ quest พวกนี้ให้เสร็จนะฮะพอเคลียร์ quest เสร็จปุ๊บครับ มันจะเปิดระบบดวงดาวนี้มาให้เรานะครับ ซึ่งระบบดวงดาววิธีการเข้าง่ายๆครับ คล้ายๆกับตีบอสเสาตีบอสอะไรทุกอย่างนะฮะ กด สาม ขีดนะครับ กดไปที่ดวงดาวนะครับ พอมาถึงหน้านี้ครับ มันจะมีดวงดาวให้เราเล่นด้วยกันทั้งหมด สาม กลุ่มดาวนะฮะ อันแรกเป็นกล่องนะฮะ อันที่สองเป็นค้อนนะครับ อันที่สามเป็นโล่นะครับ ซึ่งแต่ละอันนะครับ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่ได้ครับมันจะให้ของรางวัลที่ต่างกันนะฮะ ดูอย่างอันนี้ก่อนนะครับ อย่างถ้าอันนี้นะฮะ อันนี้คือระบบดวงดาวทั้งหมดครับ ถ้าเราเก็บดวงดาวเลเวลทั้ง สาม อันนี้รวมกันได้เลเวลเท่าไหร่เงี้ย มันก็เอามานับรวมกันนะฮะ เราก็ได้ stat ได้เพิ่มอะไรไปนะครับ ระบบนี้จะคล้ายๆกับที่แบบเราตีบงตีบอสอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ คราวนี้มาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะ นั่นคือความรู้หรือว่าการลงแต่ละขั้นครับ การลงแต่ละครั้งครับ แต่ละเลเวลฮะ มันจะบอกเลยครับว่าเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้าง มันจะแจกนั่นแจกนู่นแจกนี่นะฮะ เต็มไปหมดนะครับ ของแต่ละอันนะฮะ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนั้นจบไปนะฮะ คราวนี้เรามาดูวิธีการเข้าครับ วิธีการเข้านะฮะ อย่างแรกเลยนะครับเราจำเป็นที่ต้องใช้อีแต้มหมัดเลยเนี่ยนะฮะ เหมือนบอสเป๊ะนะฮะ บอกแล้วนะครับ เราต้องใช้ไอ้หมัดนี่ในการเข้าครับ ซึ่งคำถามแรกมันตามมาทันทีว่า พี่ครับแล้วไอ้หมัดนี่หาจากไหนนะฮะ ไอ้หมัดนี่นะครับ วิธีการหานะครับ อย่างแรกครับ เราสามารถหาด้วยกันได้ทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกคือการสุ่มครับ เราต้องใช้เหรียญโทเค็นดวงดาวแบบนี้นะฮะจำนวน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับสุ่มครับ มันจะสุ่มให้ หนึ่ง อันครับ ว่าเราจะได้กล่อง ได้ค้อน หรือได้โล่นะครับ อันนี้คือสุ่มนะฮะ หนึ่งร้อย ต่อการสุ่ม หนึ่ง ครั้งนะฮะ เหมือนใช้ใบบอส หนึ่ง ใบ แล้วก็ห่วง หนึ่ง อัน สุ่มเข้าบอสเลย แบบนั้นเลยนะฮะ เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่มันพิเศษนิดนึงฮะ ตรงที่ถ้าเราครับ อยากเปิดกล่องไหนหรืออยากเปิดดวงดาวดวงไหนแบบเจาะจงเลยว่าร้อยหนึ่งกูจะเปิดแต่กล่องเท่านั้นจะเปิดแต่กล่องเท่านั้นนะฮะ มันมีวิธีนั่นคือกด exchange ตรงนี้ครับถ้าเรากด exchange โดยใช้ Pearl ดำนะฮะ มันจะล็อกให้เลยครับว่าเราจะได้ใบที่เราเลือกเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเปิดแต่กล่องก็ใช้สอง Pearl ดำไปนะครับอันนี้คือวิธีการเปิดนะครับคราวนี้คำถามถัดมาเลยฮะแล้วไอ้นี่หาจากไหนวะพี่นะฮะกดอะไรเอ่ยขึ้นไหมนะฮะอ้าวเดี๋ยวนี้กดอะไรเอ่ยมันขึ้นนะฮะ มันจะหาด้วยกันได้ทั้งหมดนะฮะสามแบบหลักๆนะครับแบบแรกนะครับคือครับฟาร์มในพวก map ฮาดูมทั้งหมดนะฮะพามาดูก่อนนะครับ map ฮาดูมนะฮะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับนี่นะครับพวก map ฮาดูมต่างๆนะฮะตอนนี้จะ drop ไอ้พวกเหรียญนี้แล้วนะครับเป็นเหรียญ Adventure Token นะฮะคือเอาไว้เปิดดวงดาวนะครับ ทั้งหมดจะ drop นะครับวิธีที่สองนะฮะนั่นคือจะมาจากอีเวนต์ครับอีเวนต์ต่างๆพวกนี้มันก็จะมีการแจกนะครับและอันสุดท้ายนะฮะสายเปย์ถูกใจสิ่งนี้นะฮะมันจะมีขายอยู่ที่ shop นะครับกดให้ดูเลยก็ได้นะเมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วนะครับ นี่นี่นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอาทิตย์ละ สามพัน มุกนะฮะคือได้ข่าวมานะครับได้ข่าวมานะฮะเขาลือลือกันและล่ำลือว่าต่อไปนี้ e-pack สุดคุ้มมันไม่มีแล้วนะครับเขาจะไม่เอาเข้ามาแล้วนะครับจะมีแต่พวกแบบแพ็คขายมุกอย่างเดียวครับแล้วเราก็ซื้อมุกมาเติมกันเอาเองครับเพราะฉะนั้นใครที่รอพงรอแพ็คอะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าจะไม่มีมาแล้วนะครับอันนี้เป็นที่เขาลือลือกันมานะในเพจของทางอินเตอร์อะไรก็ตามเหมือนแบบว่า เขาไม่รู้ไปเอาข้อมูลกันมาจากไหนนะฮะคือคือไม่มีอ่ะเออเวนั้นนะครับฉันก็ลองดูแล้วกันครับว่าจะรอ hot time จะรอแพ็คสุดคุ้มอะไรแล้วแต่หรือเปล่านะฮะก็อันนี้ตัดสินใจกันเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวซื้อไปให้ดูก่อนฮะสามร้อยมุกดำนะครับซื้อไปนะฮะเราได้มาแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะคราวนี้เรามาลองเปิดกันดูครับนี่เห็นป่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้ากดกรุ๊ปฮะ ปุ๊บครับมันจะถามว่าเฮ้ย you จะแลกกี่อันดีจ๊ะ ลองสองก่อนเดี๋ยวให้ดูนะฮะมันจะ random ครับปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะแลกไปครับมันจะ random ครับมันจะ random นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะอันนี้เลือกร้อยเสร็จแล้วนะครับแต่สมมุติครับพี่แบบพี่อยากได้กล่องฮะนี่กด exchange ดีฮะเห็นป่ะมันจะล็อกเลยครับว่าพี่ต้องการแบบเป็นกล่องนะฮะอย่างที่บอกไปอันแรกให้ดูครับปึ้ง เป็นกล่องทันทีเห็นป่ะนะครับฉะนั้น เดี๋ยวมาลองเข้าไปดูครับ กดเข้าไปนะฮะพอกด prepare นะครับสิ่งที่มันจะถามเราเลยนะฮะนั่นคือเราต้องการเอาตัวละครอะไรลงไปเล่นนะฮะมันจะถามแบบนี้เลยครับมันก็ง่ายๆครับเราก็เลือก cp ตัวละครตระกูลอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำ cp ตระกูลแบบพี่นะครับ ตอนนี้คุณต้องทำแล้วแหละนะฮะ คุณต้องทำแล้วแหละนะครับ มันจำเป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไล่ทำราวตระกูลได้ คำถามคือทำเพื่ออะไรครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับ ตอนนี้มันจะมีให้เลือกระดับเลเวลครับ คือเมื่อเราปลดระดับเลเวลของเลเวลหนึ่งได้แล้วครับ เราจะไปต่อที่เลเวลสองได้นะฮะ เลเวลสองเสร็จปุ๊บ ไปต่อเลเวลสามได้นะฮะ หลักการทำเหมือนกันเห็นป่ะ มี auto repeat นะฮะ หรือจะเป็น auto ในการปรับขึ้นไปเลยนะครับ เหมือนบอสทุกอย่างครับ เมื่อพร้อมเสร็จแล้วครับ กดเริ่มความยากเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยดูดูได้นะครับ มันจะมีแบบ cutscene สวยสดงดงามนะฮะ โดดว้าฟืบว้าฟืบนะฮะ เราข้ามเลยแล้วกันไม่ต้องดูนะครับ วิธีการเล่นครับในโหมดดวงดาวครับ เข้าใจง่ายๆนะฮะ มันจะเขียนอะไรของมันมาก็แล้วแต่นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เจอมอนซัดให้เกลี้ยงนะฮะ ตีมอนให้ตายให้หมดนะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนก่อนนะฮะ equip skill นะฮะ อ่ะเซตสองถูกแล้วนี่หว่านะฮะ ใช้ skill set พวกนี้ครับในการฆ่ามอนใน map ทั้งหมดให้ตายนะครับ เมื่อเราเคลียร์มอนใน map ตายทั้งหมดครับ บอสมันถึงจะเกิดออกมาครับ และเมื่อเราฆ่ามอนเสร็จบอสเกิดครับ สิ่งที่ต้องท่องไว้ในใจเลยนะฮะ เราจะมีเวลาทั้งหมด สาม นาทีนะครับในการเอาบอสให้ลงนะครับ ถ้าเอาบอสไม่ลงมันจะขึ้นว่า fail นะฮะ แล้วคราวนี้บางคนถาม อุ้ยพี่ อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าผม fail นะครับ ผมจะเสียใบเข้าฟรีหรือเปล่านะครับคำตอบคือนะฮะ เราจะไม่เสียใบเข้าฟรีแต่อย่างใดนะครับ เราจะไม่เสียเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถโหนระดับความยากขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ คราวนี้ถึงคำถามสำคัญว่า แล้วถ้าสมมุติว่าตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ จะมีผลไหมพลัง cp รวมจะลดลงไหมนะครับ ตอบแบบนี้นะฮะ ตัวละครแต่ละตัวละครในนี้นะครับ จะมีความสำคัญต่อการลงมากนะครับ เพราะครับถ้าเราเหลือตัวละครที่เยอะนะฮะ มันจะให้ buff พิเศษที่ต่างกันนะครับ ถ้าเราเหลือตัวละครที่เยอะนะฮะ มันจะได้ buff ในการตีมอนที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือได้ buff damage อะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับ buff จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง แบบนะฮะ เพราะฉะนั้นพยายามรักษาตัวละครไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งหลักการลงนะฮะ ตัวละครที่ลงไอ้พวกเนี้ยดีๆเลยนะฮะ เอาจากใจเลยนะ ลงแบบ work โคตรๆเลยนะ ตัวชายฮะ ชายเป็นตัวละครที่ทางเกาหลีเขาไม่เล่นกัน แต่เขาเอาลงไอ้พวกเนี้ยเยอะที่สุดนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่ทุกทีมแทบจะต้องมี เหตุผลถามว่าทำไมนะฮะ เพราะตัวชายมันมี skill heal หมู่ที่ดีและ cooldown ดีเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็นตัวสำคัญฮะ อ่ะ คราวนี้จบครับ เห็นป่ะ พอลงปุ๊บครับ เราผ่านหนึ่งด่านครับ ปลด knowledge ขึ้นมาหนึ่งเลเวลนะฮะ เรียบร้อยนะครับ อี เอ็กซ์ พี บวกเข้านี้นี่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 นะฮะ หลังจากนั้นครับ ไปเลเวลถัดไปทันทีนะครับ เห็นป่ะ ทุกอย่างเหมือนบอสฮะ เหมือนบอสทุกอย่างเลยครับ หลักการเล่นก็เหมือนเดิมครับ วิ่ง repeat วิ่ง repeat นะครับ พลังก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้น แนะนำแบบนี้นะครับ ไปทำพลังตัวละครกันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะโหนระดับอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า มันมันใช้ใบแรกเนี่ยในการลงค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วมันไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับ และไอ้ระบบเนี้ยเป็นอีกหนึ่งระบบ ที่สามารถดัน cp ได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ถ้าถามว่าดันอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้ดันบอสก่อนก็ได้นะฮะ เราค่อยมาดันอันนี้นะครับ แต่อันนี้ช่วงแรกๆอ่ะดันไปก่อนเถอะนะครับ พอเลเวลต่ำๆเนี่ยพลังมันขึ้นง่ายนะครับ แต่พอดันไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องค่อยมาแบบวางแผนอีกทีนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันนะฮะว่าทำอันไหนคุ้มไม่คุ้มหรืออะไรยังไงนะฮะ บอสดีไม่ดีอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบหลักๆนะฮะที่อัปเดตของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับว่าอีเวนท์ที่มากับระบบนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อีเวนท์ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ใหม่นะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับพวกดวงดาวเป็นหลักนะครับ ยกเว้นอันนี้นะฮะ อันนี้คือเข้ามาแบบทุกวันอยู่แล้วนะครับ ใครมีตังค์เหลือก็ซื้อไป อ่ะซื้อก็ได้นะฮะเนี่ยครับใช้ สี่ร้อย เอ็ม นะครับ สิ่งที่มีโอกาสได้นะครับ โทเทม สิบ อัน Mythic Chest เพชร tier ห้า หนังสือนะฮะ คือ ของแหม่โอ้โห ของนี่กากเกินนะฮะ คือแบบของแบบนี้จะมาดึงตังออกจากระบบนะฮะ สี่ร้อย นะครับ ก็ วันละ สี่ร้อยหก วันก็ สองพันสี่ร้อย นะครับ ใครมีตังค์เหลือเฟือก็ซื้อๆไปเถอะฮะ นะฮะ อ่านี่ครับ ซื้อแม่งเลยนะฮะ เงินเหลือเยอะมากนะฮะ พอเจ๊เจนนี่ไม่มาสักทีนะครับ ฉะนั้นก็ลองดูนะครับ อันถัดมานะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับของ บี อาร์ ซี นะครับ อันนี้หลายคนคงรู้อยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งเลยกับเขานะครับ ปล่อยผ่านไปนะฮะ อันนี้อีเวนต์เดิมนะครับ และมีอีเวนต์เพิ่มเติมเข้ามาให้ใหม่นะครับ นั่นคืออีเวนต์นี้เลยครับ อีเวนต์การแลกของและดวงดาวนะครับ เราสามารถเอาของพวกนี้นะฮะมาแลกเป็นเหรียญครับเข้าดวงดาวได้นะครับคำถามคือนี่นี่นี่และนี่หาจากใสวะพี่นะฮะ อย่างแรกครับ สามารถหาได้จากการฟาร์มทุก map บนโลกใบนี้นะฮะ ฟาร์ม map ไหนก็ได้นะครับ จะขุดเหมืองตัดไม้ทำอะไรหาได้หมดครับ คือทำอะไรก็ได้ในเกมนี้มันให้ฮะนะครับ จะไปตีมอนในเกม Desert ก็ได้อะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะ และมันมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เราสามารถมารับนี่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 ได้จากตรงนี้นะฮะ ก็สามารถไปแลกกันได้นะครับ ก็ลองมารับดูแล้วกันครับ มันก็ก็โอเคนะ มันก็ให้เหรียญแล้วก็ให้อะไร support ในการไต่หอไต่ดวงดาวที่ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะ login แล้วก็ มารับกันไปได้ที่ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์หลักๆทั้งหมดของวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันก็ตันคือกันฮะ ลงซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ อีระบบดวงดาวเนี่ยมันก็เหมือนเก็บ อี เอ็กซ์ พี บอสไปเรื่อยๆแหละนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ